สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางอังกฤษนะครับผมประจำวันจันทร์ที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับ อังกฤษออกผล 23:36 นาทีครับนู่นรอประมาณเดือนมีนามั้งประมาณหมดหน้าหนาวเขาครับจะย้อนจะปิดเร็วกว่าเดิม 1 ชั่วโมงนะครับ <laughs> ตอนนี้รอลุ้นดึกๆไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ 3 รัฐค่ำคืนนี้เป็นรอบแรกก็เบาๆไปก่อนแล้วกันนะครับ อังกฤษเมื่อวันศุกร์เด่นมาศูนย์นะครับเจาะไม่มา ก็ลุ้นกันต่อวันนี้ว่าจะเป็นเช่นไรครับ ใครชอบแนวทางของผมแล้วไม่อยากพลาดครับ กดติดตามไว้ครับ และมีโฆษณาดูให้ด้วยครับเนาะ อังกฤษวันนี้เด่นสุดอะไรเอ่ยครับ เด่นสุดศูนย์ครับเด่นสุดศูนย์4062ครับ จับที่ลบนะครับ4062 6042ครับ6042 64แล้วก็77ครับ100มา0ครับ100มา0 64กับ77ไม่ใช่คู่กันนะ100มา0คืออะไรก็คือ004 006 064 062 042 077ครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับอังกฤษครับ พิจารณาดีๆก่อนตามนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันที่เยอรมันครับก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับผม